โอ้ยบาดคอ เฮ้ยแต่หมูอยู่นี่
เอา
ให้ไปย่างหมูก็สาย
ไป ยังตอกตัวย่าง
นะ
ย่างตอกตัว ลูกน้องเจ้าย่างหมูได้คือบ่ได้ศึกษาไปซ่องเบิ่งกับแม่เจ้า
2 ชั่วโมงเลย ให้ไปย่างหมู2 ชั่วโมงก็ได้กินอยู่ จะได้อยู่ดิ
เดี๋ยวเที่ยงคืนไม่ได้กินเลยกันลากเขาบอกพี่ว่าไม่ได้กินได้หมดเลย คุณเอ๊ะนะมันม่วนกันอยู่ทั้งนั้น
โอ้ยแม่งเอ้ย กูละทากิน2 ชั่วโมงว่าถ้าได้กินอยู่ บอกให้ไม่เฝ้าหมูเฝ้าคนเราเลยอยู่นี่
โอ้ยเนาะกูว่าแล้วบ่ไปใส่เถอะ
ซัวสักแต่ว่า
เอาไหมเอาไหม
ได้แล้วได้แล้วหมูน่ะ
ฮะแก้มไปเลยดิ
ฮะ
มัน
อันนี้ว่าได้สุกนี่แก้ม
มันสุกอยู่
แก้มบ่ได้
สุกเบิดน่ะ
โอ้ยเนาะ
เกี่ยมเบิดมันบ่ปล่อยให้เฮาจักเม็ดได้ยิน
แต่เพิ่งที่ถือ
เบิดอ่ะ
แล้วก็มาเบิ่งลูกพี่เนี่ยเขานั่งถ่าย
เอาไหมเอาไหมถามหรอไหม
ถามว่าไม่ยังอยู่เนี่ย
บอกก็มาเฝ้าหมูมาเฝ้าขวดเลยมาอยู่นี่
โอ้ เนาะ
เบิดเนื้อสด
เป็นยังไง
ว่าจะไป
บอกว่าจะกินเหล้าบอกว่าจะกินเหล้า
ไปไปไปอย่าอย่าอย่า
ห้ามที่เหรออย่าห้ามที่เหรอ อย่าห้ามที่เหรอ มวยแม่บอกว่าอย่างหมูอย่างหมูนั่งเฝ้าคนเรา
พื้นที่มวยที่มวยนะมัน
เอาเกี่ยวเลยเออเอา
บอกว่าสิคืนซกมืออื่น
สู้เขาเลยบ่ดิ
อันนี้ก็ซกนี่นี่เป็นบ่
โชคคือกัน
สองคนนั่งมวยสิแตกเราเนาะกูว่าจะกิน
ใส่นะ
ติวเข้มอยู่ติวเข้มอยู่
คิวเข้มอยู่
เอาเขาติวกันอยู่
ติวเข้มอยู่
หัวกูมันเผามันก็ได้
โอ้ยมาช่วงนั้นช่วงนี้
คืออยู่
ได้แล้วนะ
ฮะ
ไหนมึงดู
ยังมาเนี่ย
มือนี่แย่งทิ้งอยู่เลย
มือ
เอาใส่กล่องมา
ไม่ได้อีก
แต่ก่อนก็ยิงก็แง่งยิง
โอ้
มันคือจะได้มันเผาเลย
มันคือดีเลยวะน่ะ
เอาไป
จับขึ้นหิงนี่เป็นยังไง
นักมวยเลย
กำลังดี
บอกว่าจะกินเราจะกินเรา
เอามันมีกับแก้ม
อันนี้พี่ทั้งพี่เลี้ยงทั้งนักมวยบ่เดี๋ยวนี้
เอาพี่เรียกเออ
โอ้จะว่า
กำลังติวนักมวย
ติวอยู่ติวอยู่
เข้มโบจนคิ้วกรุบเว้ย
กับติวครับโอ้
โอ้ช่วยขวดเลยบ้าจะว่า ไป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  เข้มเด้อ
กูกับอะไรอยู่
มันได้สิได้ กินเสีย
มึงไม่ยังใส่หมูกูบักห่าเลยเฮ้ย
ไปไหนเลย ไอ้หมูแม่หวย
มึงวนเวียนยังไงดิ
ว่าได้สุกอยู่
โอ้บักเลยเฮ้ย
เฮ้ยไป เฮ้ยบักด่างนี่ก็ได้เอาอีกแล้ว แอกหลายแล้วก็ดักกันด้วย
กูเมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เป็นอะไรอยู่เนี่ย
ค่อยแห้งค่อยแห้ง
หมูอยู่สิ ไปย่างหมู
ย่างมาเอาแกะอันนี้ก่อนแนวแกะ
เอ้ยยังก่อนยังก่อน
แนวแกะแนวแกะแนวแกะ
ลิ้นพันนั้นเรียกว่าเลย
จะแกะอะไร
แกะหน่อยนะ
เป็นแต่มันก็วนเวียน
มันเป็นบ้า แค่จะสั่งกันจะมาแกะบ้า ถ้ากินหมูจะนี่ไหมเอาจานมาใส่เอา
มามา อันนี้ยังคุณ
ฮะ